เป็นนะ
ทำไมอ่ะ
แกโกหกคนดูได้ไง
โกหกยังไง
แกได้ยินได้ไงเรื่องเขาอัญชันนี่ฉันไปกระซิบเป็นความลับ2 ต่อ 2นี่ข้างนอกตินี่
ที่เองออกไปนะ
เออ
ไปกระซิบเป็นความลับ
ใช่
ไม่มีใครได้ยิน
ใครจะได้ยินมันความลับ2 ต่อ 2
ขาวในเรื่องกูเชื่อมึงอยู่นี่ไอ้เขียวอยู่นี่ทำท่าป้องปากกระซิบ
เออ อ่ะแล้วได้ยินได้ไงเรื่องเขาอัญชัน
ข้างนอกนี่ครูดำหัวด่างนี่จาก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 ทั้งงานเลยโอ้โหกูว่าลิเกโกหกโขนมีอะไรน่าสนอาลพบุรีก็ไม่เลวนะมึง
ขอโทษนะครับ
ฮะ
ผมหัวงอกครับ
อ๋อ
มึงเสือกบอกกูหัวด่าง
อ๋อ
ไอเวรเสียหัวกูหมดเลย
ครูครับ ติดใจมานานแล้ว
เรื่องอะไร
ครูทำไมอัปลักษณ์เนี้ยฮะ
อัปลักษณ์ได้ไงก็เหมือนคนธรรมดาสามัญชนก็เหมือนทั่วไปอ่ะคุณอัปลักษณ์ได้ไงอ่ะ
ไม่เหมือนอ่ะ
ไม่เหมือนยังไงแล้ว
ครูตัวดำหัวขาวอ่ะ
ไม่เปรียบอะไรอย่างนั้นแล้วเหมือนอะไรวะ
ขอโทษเถอะ
ครับ
ตอนคุณแม่ท้องแก่ๆใกล้คลอดเนี่ย
ครับครับ ครับ
คุณแม่กินเฉาก๊วยราดนมสดนะ
มึงพูดนี่เห็นภาพพจน์เลยเนี่ยโอ้โห
นี่เขายังรู้เลยเนี่ย
ก็เขารู้แล้วมึงพูดออกมาประจานกูขนาดนี้
หมูจุ่มเขายังรู้เลย
อะไรหมูจุ่ม
ชื่อเขา
ไม่มีทางอะรุ่นนี้เขาเรียกหมูกระทะ
อะไร
แหมหมูจุ่มยังว่าเลยนะนี่หมูกระทะ แหม
สมมุติว่าตาไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
ไป
อาจารย์เป็นผู้แสดงต้องไม่รู้เรื่องดิฉันเป็นคนพากย์ให้คนดูเขารู้เรื่องเจ้าค่ะ
อ๋อ งั้นเหรอแสดงว่ากูเสือกเลย
อย่างนั้นมั้ง
เอางี้สมมติว่าตาไม่รู้เรื่องมาแล้วกัน
นิมนต์เจ้าค่ะ
ไปเข้าลงกา
นิมนต์
องค์พระโคบุตรมุนี ออกพาหนุมานคุณกระบี่ออกจากวัดไหลคิง
นั่นแน่ ภาคตามความจริงเหรอ
ภาคตามความจริงเลย
ออกจากวัดไร่ขิง
ออกจากวัดไร่ขิง
ไปไหน
ไปลงกา
ไปได้เหรอ
ไปได้ดิ
เอาไปยังไงเอาวะ
พอพาหนุมานออกจากวัดไร่ขิง รีบเดินนิ่งออกไปหน้าประตู
ไปทำไม
ค่อยๆมองดูมอเตอร์ไซค์รับจ้าง จ้างให้ขับเข้าไปทางกรุงลงกา
มันไปของมันจนได้
ปีพาด
ทำเพลง
สุดแต่ใจจะไขว่คว้า
เพลงอะไรมันหวานเหลือเกินเมื่อกี้ก็สาน
ก็ ผมไม่รู้อ่ะ
เชิดเลยนะ
ได้แล้วมันจะนั่งเป็นสักเบือกันหมดเลยอ่ะ
ที่มึงไปว่าเขาครูผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะ
ใครอ่ะ
นั่นน่ะรองผอ.ก็มีอะไรก็มี
เป็นครูผู้ใหญ่ ไม่นอนอยู่บ้านกันนะ
เขารอก็จะมาตีทำเพลงให้แกเหรอ
เอาเพลงอะไรครู
เชิดเลยนะ
เชิญได้
เชิด
ไป เดินทางกลางป่า เป็นเวลาถึง7 วัน
ไอ้โกหก โอ้ย นึกว่ามีลิเกโกหกโขนก็ไม่เลวเหมือนกันนะเว้ย
นี่
จ๋า
ขอโทษ
ครับผม
ไอชิบหาย
ก็ทำไมอ่ะ
มึงจะผลักไม่บอกก่อนเล่า
ก็แกโกหกคนดูก็แกเดินวนมาผิดพลาดยังตีเชิดไปเป็นครึ่งตัวเลยแกบอกเดินมา7 วัน
โกหกยังไงเล่า
ทำไม
มึงก็สมมุติเอามั่งสิ
อ้าวแกไม่บอกสมมุติอ่ะ
ถ้ามึงเดินมา7 วันจริงๆคุณย่าคุณแม่คุณจะทนนั่งได้อย่างนี้เหรอ
แค่นี้ก็ตูดได้แล้วฮะ
นี่นั่งพิงแล้วนะถ้ามึงเดิน7 วันจะหงายท้องไปแล้ววันเนี้ย
แกไม่บอกสมมุติอ่ะ
เนี่ยสมมุติเอามาถึงลงกาแล้ว
เฮ้ยถึงแล้วเหรอไหนลงกา
มึงเห็นไหมเนี่ย
น่ะ
อุทยานลงกาเห็นไหม
โอ้โห
อุทยานลงกา
เออเหรอเฮ้ยเมืองลงกามีขายกะละแมด้วยเหรอ
โอ้โหของโปรดทศกัณฐ์เลยของโปรดทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ชอบมากเลยเหรอ เดี๋ยวขอเขาต้องถาดใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
ทำไม
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับผมไม่เคยรบกวนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพที่นี่สักคำหนึ่งพ่อแม่พี่น้องคนไหนมีกะละแมบ้างครับ
มึงจะกินหรือไง
ผมขอสักอันเลยครับ
เอ้ย ไอ้แกไม่ได้เบิ่งโอ้สงสารนะ
อ๋ออันนี้มันเยอะไปครับผมนึกว่าเขาเป็นห่อ
โอ้นี่เด็กให้ไม่รู้น่ารู้น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้
เอาฝากไว้ก่อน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 
ไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้ขาวของกูของกู ไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้ขาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เวรทิ้งพวกเลย
ชิบหายเอากูไปแดกแล้ว
ไอ้วางเลย
เอาเนี่ยเอาถึงลงกาแล้ว
นี่เขาปากมึง สงสารเด็กเขาเนี่ยแล้วครอบครัวก็มีอยู่ถุงเดียวเนี่ย ครอบครัวทั้งครอบครัวมีอยู่ถุงเดียวนี่พอลูกให้นะแม่เขาด่าให้กูทำไมให้กูทำไม
แม่ไปต่อแถวตั้งกี่โมงครับ เอาถึงลงกาแล้ว
เอาแล้วจะเขาเฝ้าดิเขาเฝ้า
ครับ กูไม่แน่ใจว่าทศกัณฐ์อยู่เปล่า
อ้าวชิบหายเลยแล้วจะเสียเที่ยวหมดเลย
เดี๋ยวกูลองติดต่อด้วย
ติดต่อใคร
ทศกัณฐ์
ติดต่อไงเราจะ
กูมีวิธีแล้วกัน มีวิธี
อะไรวะน่ะ
นี่ไงนี่
ใช้อะไรอ่ะ
โทรศัพท์มือถือไง
ทำไมเรียกมือถือ
ที่บ้านใช้ตีนนี่ไงอ่ะ เขาใช้มือถือเท่านั้นอ่ะ
นี่เดี๋ยว
อะไร
มึงยังใช้รุ่นนี้อยู่เหรอ
รุ่นนี้รุ่นล่าสุดนะครู
รุ่นล่าสุด
ครับ
จริง
เพิ่งออก ครับยี่รู้ไหมยี่ห้ออะไร
อะไร
แข่งกับโนเกีย
ยี่ห้ออะไร
โนเมีย
มีโนเมีย
ฤาษีใช้โนเมียฤาษีใช้โนเมียไม่ได้
ฤาษีใช้โนเมียไม่ได้
ใช้
แสดงว่าฤาษีไม่มีเมีย
ไม่มีเมีย
แน่ใจ
คือมาเดี๋ยวกดลองกดดู
เราโทร โอ้โหเสียงรอสายมันน่าเกลียดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ฮัลโหล
ติดไหม
ติดไว้ ขอสายทศกัณฐ์หน่อย
เออ
นี่โคบุตรพูดโคบุตรพูด
เออ
นั่นใครอ่ะ
ใครวะ
ฮะ
ใครวะ
อย่ามึงกูอย่าขึ้นมึงกูอย่าเรียกมึงกู
ไอ้ลูกกาลเทศะ
ใคร
ใคร
ใครนะ
ใครวะ
ฮะ
ใครวะ
ศิระเหรอ
ชิ เอาละมึงเอาละมึง เอาชิไอ้โทรละไหน ทีละไหน ละไหนทีละไหน
ฮัลโหลฮัลโหล
อะไร
ศิระไหนศิระไหน
ศิระ
อ๋อ
ศิระกลีนา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ศิระอะไร
อ๋อ ศิระแพ้ขนาดลุงตอนไหว
มีด้วยเลยแพ้ขนาดยอตอนไหว
ขอโทษต่อที
โทรมาโทรมา
เดี๋ยว ฮัลโหล
ฮัลโหล
ขอสายอ๋อพี่เหรอครับ ปล่อยไว้ก่อนไว้ก่อนตอนนี้พี่เงียบพี่เงียบไปพี่ ไม่ต้องไปกระตกกระตากอะไรเดี๋ยวมันจะเคลื่อนหมดมันจะเคลื่อนหมด
เดี๋ยว
ฮะ
ใครรับสาย
เนี่ย
ไหนใครรับสาย
อ๋อแม่แตงโม
มายังไง คุณแม่ มายังไงคุณแม่
เขารำคาญคดีเขาเลยหนีมาอยู่โรงพยาบาล
โอ้โหหนีมาโรงพยาบาลแล้วเหรอโอ้โหแล้ว ทนายนั่นตามมาไหม
ทนายเดชา มาทีหลังมาทีหลัง แค่นี้ไอ้ขาว
อ่ะ
ถือว่าเข้าเลยดีกว่า
เข้าเฝ้าเลยนี่เจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
นี่ เองไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเองดูทศกัณฐ์นะเห็นตาปุ๊บจะวิ่งมากราบที่เท้า แล้วจะสั่งหอยทอดวัดท่าพูดมาให้กิน
อยากกินกะละแม
เอาแล้ว
นี่แม่ยังตีลูกอยู่เลย
นี่ป้าคุณครูครับ
ครับ
ถ้าไปขออีกรองเท้าคู่ของคู่ข้างหน้าเนี่ย
รองเท้าสีม่วงเลยนะ
มันจะลอยมาละครับ
นิมนต์
ไป องค์พระสิทธา ออกมาคุณสว่าเขาโลกาธานี บัดนี้เสมอพลีส
โอ้ พระอาจารย์มาถึงในโลกานิมนต์เจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพรมหาโมพิ
นิมนต์เจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
โอ้ยนิมนต์เจ้าค่ะ
เป็นยังไง
พระอาจารย์เจ้าขา
สบายดีไหม
หม่อมฉันถวายนมัสการ
เจริญพร
พระอาจารย์ลีผัวมึงตาย พระอาจารย์ปักปัก พระอาจารย์ลีลีลี พระอาจารย์ยักษ์พระอาจารย์ยักษ์พระอาจารย์ยักษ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 ์ไม่ยักษ์ ตีตีแค่ตีไป บอกว่าหลีกไป พระอาจารย์ตามไปตีมึงจะหนีไปไหนคนกว้างอย่างนี้มึงตายแน่ตีตีตี ตี ตี ไอ้บ้า ตามไป เจอของตรงนี้นะมึงเขาตรงนี้ พระอาจารย์ลีบอกว่าลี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 ไป พระอาจารย์ลีพระอาจารย์ยักษ์พระอาจารย์ยักษ์พระอาจารย์ลีลีบอกว่าลี ลีไป ไม่สู้เจ้าค่ะ หม่อมฉันไม่สู้เจ้าค่ะ หม่อมฉันไม่ เจ้าขา เจ้าค่ะ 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 เจ้าค่ะเร็วเร็วเร็ว อย่าช้าอย่าช้า อย่าเร็ว พระอาจารย์ลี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  ลีลี เอาละฤาษีไปตีเห็นเกงในเลย ฤาษีตีลังกาเหรอ มานี่ ขาดแบบไม่ต้องไล่มานี่กลางเลยมานี่เลยพระอาจารย์อย่าอยู่เลยพระอาจารย์หัวเด็ดติดขาดพระอาจารย์เป็นศัตรูพระอาจารย์กันจะอยู่พระอาจารย์ ตำรวจตำรวจรปภเจ้าหน้าที่วัดตำรวจรปภตำรวจ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวคนลูกคน ไม่ต้องกลัวลูก โอ้โห ไม่ต้องกลัวลูกใจจับใจนี่ใจหายป่ะไม่ต้องกลัวนะลูกนะเขาเล่นหรอกเขาเล่นลูก ไม่ต้องกลัวลูก ได้ยินป่ะ
ได้ยิน
ตอนเด็กมันวิ่งไปอ่ะ
ได้ยิน
ได้ยินว่าไง
เฮีย
ได้ยินว่าไงนะ
เฮีย
เด็กมาด่าใคร
ด่ากูเลย
รู้ได้ไหมว่าด่าแก
ก็มันหันมามองหน้ากูว่า
แล้วบอกว่าไง
เฮีย
พระอาจารย์
นิมนต์เถอะ นิมนต์นั่ง
หม่อมฉันไม่ใช่พระมานิมนต์ไปหม่อมฉันต้องนิมนต์พระอาจารย์
มึง โอ้โห พี่ขยันนะ
ทำไม
ที่ ทุกมุมเลย
เขาช่างกล้องเขาถ่ายทอดสดไปให้หลวงพ่อดูเขาต้องถ่ายทุกมุมอ่ะ
โอ้โห หลวงพ่อยังไม่หลับอีกวะ โอ้โห
นิมนต์
หลวงพ่อไหมยัง
ยังอยู่
กูจะเอารางวัลคืนท่าน
ไม่ต้องคืนหรอกให้แล้วให้เลย
ไหนบอกงานประจำปีไม่มีตีไง
โขนตอนนี้ใครๆก็รู้ตอนถวายเองก็ต้องมีตีในบทในเรื่องนิมนต์
โอ้ โห ไอ้ขาว
ไอ้ขาวนู่นหลบไม่รู้นะ
ไอ้ที่ผายมันเนี่ยไอ้ตัวพาจน
ไป
แตกเลย
นิมนต์นิมนต์
นิมนต์ว่ะ
พระอาจารย์เจ้าขา อะไร
เดี๋ยว เนี่ย เคยดูกีฬาไหม
อะไรอ่ะ
ขอเวลานอก
ก็นี่เขาไม่เล่นโขนเวลานอกเวลาในอะไรไม่ใช่เล่นมันเล่นฟุตบอลอะไรเนี่ย
ก็เดี๋ยวดิ
จะว่าอะไรก็ว่าไป
ลมจะแดกแล้ว
เป็นไร
ก็มึงไอ้นี่มันไล่ไอ้เนี่ยไล่ตี
มันโกรธ
เดี๋ยว
หาใคร
แม่มียาดมไหม ยาดมมีไหม
นี่ แม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้องนี่เห็นนะแม่ยกขอผ่าพระบาทมัน
ฮะ โอ้โห แม่แค้นแทนเด็กเหรอขอยาดมแม่
เอาอะไร
ยาดมอ่ะ
ไม่รบกวนอะไรแม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้องเอาอะไรจะดม
ยาดมอ่ะ
เอาก็บอกที่เดี๋ยวหยิบให้
มันหายใจไม่ทัน
โอ้ยาดมฉันใช้ประจำอ่ะ
เออมึงก็
เอาเจ้าค่ะยาดม
เอาคุณภัทรพันธ์ คงคาเน
เอาไอ้เหี้ยกูเองดีกว่า
เอาขออภัยครับคงคาเขต
ใช่ที่ไหนอ่ะ ก็ขัด
เอา
เมื่อได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะครับเพื่อนมารออยู่ที่แผนกประชาสัมพันธ์กลาง
เออ
เอาทิ้งเพื่อนไปแล้ว
เมื่อคุณภัทรพันธ์ คงคาเขต
เอาได้ยินแล้ว
ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ก็ให้มาพบเพื่อนนะครับที่แผนกประชาสัมพันธ์กลางนะครับจะกลับบ้านแล้วกลับไม่ถูก ขอบพระคุณครับ
มันอายุเท่าไหร่แล้วว่ากลับบ้านไม่ถูก
เอานี่ยาดมเอาไปดิ
ว้าย ยาดมนะ
ยาดมยักษ์
โอ้ยาดมขนาดนี้รูจมูกขนาดไหนวะเนี่ย นี่ใช่ดมไม่ใช่สวนเนี่ยฮะ
ดมพนักงานนี่เลยเจ้าค่ะ
ไม่เอาอะ
พระอาจารย์
โอ้ครูครับครูครับ
ครับ
คนดูอยู่แค่นี้ครับ
ครับ
ครูไม่ต้องแหกปากก็ได้ครับ
ผมคนภาคโขนครับไอ้คนภาคโขนก็ต้องภาคกันเต็มหนักแน่นจริงๆจังๆสมจริงสมจังตัวโขนก็ได้แสดงสนุกครับ
โอ้โห
พระอาจารย์เจ้าขา พระอาจารย์มาวันนี้แปลก
กี่ทุ่มแล้ว กี่ทุ่มแล้ว
ทำไมอ่ะ ว่าไง
กูถาม
มึงถามถูกคน
กูถามกี่ทุ่มแล้ว พี่เขาตอบกูยังไม่เสร็จเลย
มึงถามถูกคนจริงๆคนตั้งหมื่นตั้งพันไม่ถาม
ไม่ถามแล้ว
พระอาจารย์เจ้าขา
เจริญพร
พระอาจารย์มาวันนี้แปลก
ไม่แปลกปกติอ่ะ
ไม่ปกติพระอาจารย์พาใครมา
พายหนุมานมา
ไอ้หนุมานไอ้หนุมานไอ้หนุมานไม่ไอ้หนุมาน
นี่
เจ้าขา
ข้อมือประหารพิษเป็นเหล็กอ่ะ
ก็เหล็กกันสิ
ปากอาตมาเป็นเนื้อ
แล้วมันยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเหล็กโดนเนื้อเลือดไหลอ่ะ
ก็นั่งตรงนี้มันก็ต้องชี้อย่างเงี้ยไอ้หนุมานได้ชี้ยังไงแล้ว
ก็ใช้มือนู้นชี้ได้ไหมเล่า
ได้ไอ้หนุมาน
ชี้อ้อมหลังได้ไหม
ได้ไอ้หนุมาน
หาเอ้ย
เยอะ
กูไม่น่าเชื่อเขามาเลย
อะไร เชื่ออะไรหลวงพ่อเป็นคนบอกให้มาเล่นน่ะ
หลวงพ่อบอก ไม่เท่าไหร่เลย
ใครบอก
อ๋อเจี๊ยบ ตัวเองกี่ทุ่มแล้วอะ กี่ทุ่มแล้ว โอ้โหแบตหมดก็ยังถือมาอีก กูเชื่อเลยแต่ละคน
ต้องถามถูกคนทั้งนั้นเลยอ่ะ พระอาจารย์เจ้าขา
เจริญพร
พระอาจารย์รู้ไหม ว่าไอ้หนุมานอ่ะมันเป็นอะไรกับหม่อมฉัน
เป็นศัตรูกับมหาบพิตร
รู้ว่าเป็นศัตรูยังพามันเข้ามาในลงกานี่พระอาจารย์จะชักน้ำเข้าลึกจะชักศึกเข้าบ้านหรือยังไง
ไม่เคยคิด
แล้วพามาทำไม
พามาถวาย
ฮะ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 
เอ๊ะไอ้เหี้ยนี่ โอ้โหเป็นส้นตีนอะไรอ่ะกูบอกพามาถวายพามาถวายแม่งมาห้ามห้าอยู่นั่นน่ะ
ขอโทษ มึงด่าใคร
กูด่ามึงอ่ะ
กูครูมึงนะ
กูไม่นับถือแม่งหรอก ครูส้นตีนนั่งแกล้งลูกศิษย์
แกอะไรก็เล่นตามบทก็ต้องตีเนี่ย เขาคงเขาถ่ายกล้องอยู่ตรงนี้มันถ่าย
เนี่ยโอ้โหถ่ายตลอดนี่ไม่เห็นถ่ายกูเลย
ทำไมอ่ะ
กูอยู่นี่ไปถ่ายใครวะ
ถ่ายฉันอ่ะ
โอ้ถ่ายมาทำหาอะไรดังก็ดัง ไม่รู้รอดมาได้ยังไง
รอดอะไร
ไม่รู้มึง
อะไร เอ้ยนี่มันจะบ้าหรือไงเขาบรรเลงข้างในนู่น
อ้าวกูนึกว่าทางนี้ตี
คนละวง
แล้วมึงไอ้ลิฟต์มึงก็ไม่บอกกู
พระอาจารย์
นี่มึงก็ว่าตามเขานะพอพระอาจารย์ อะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึง
เดี๋ยว
อะไร
นี่คุณด่าใคร
ไอ้เนี่ย
คุณด่านี่เหรอ คุณด่าคุณว่าผมคุณประจานผมคุณโฆษณาผมไม่เคยโกรธคุณเลยนะแต่คุณไปด่าว่านี่เขาได้ยังไง
ใครอ่ะ
นี่ทศกัณฐ์นะครับเจ้าพระนครลงกาลุ่งเรืองฤทธากายสิทธิ์เราเทวดาพากันสยบไม่กล้าสบตาเกรงกลัวฤทธิ์อำนาจร่ำรวยสมบัตินักอสงไขยทั่วทั้งไตรจักรวาลนี้ไม่มีใครสู้
เนี่ย
ใช่
ทศกัณฐ์ ฤทธากายสิทธิ์ร่ำรวยมหาศาล
ใช่ ใช่
ทั้งจักรวาลไม่มีใครสู้เก่งกาจสามารถ
ใช่ แน่นอน
ตลอดล่าคนเกรงกลัวหมด
ใช่
ปะโถทุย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 ตัวจริงชื่อไอชาแม่ชื่อยายเขียงพ่อชื่อตะเบิ้มอยู่ลพบุรีขายดินสอพอง มึงอย่าให้กูเหลานะ
เหลาเลยมึงเหลาเลย
เดือน ที่แล้วมึงให้กูค้ำประกันกู้ฉุกเฉิน 20,000
เอาไปทำอะไร
เอาก็อยากเรียนป.โท จบป.4 ถึงจะไปเรียนป.โท ใครก็ใคร
มึง ยิงแม่งเลยยิงปากแม่งเลย
โต
นิมนต์ ถือหมอนมาด้วย
หมอน ถือหมอนไปถองหมอน
หมอนลอยมาว่ายน้ำไปถองหมอน หมอนลอยมาว่าย
เอาเข้าไป
พระอาจารย์เจ้าขา
เจริญพร
พระอาจารย์ก็รู้ว่ามันศัตรูพระอาจารย์พามันเข้ามาพระอาจารย์รู้ว่ามันทำความเจ็บช้ำน้ำใจให้แก่ฉันกี่หนกี่ครั้งด้วยกัน
รู้
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เคยเล่าเคยบอกแล้วพระอาจารย์พามันหมายความว่ายังไง
อาตมาก็เห็นว่าลงกากำลังย่ำแย่ไอ้หนุมานเนี่ยมันจะช่วยมหาบพิตรได้อาตมาก็พามันมาฝากตัว
พามันมาฝากตัวตาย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 แล้วตายตาย
ตาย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 ไอ้โขนตุ๊ด ไอ้ชิบหายแล้วบอกเป็นทศกัณฐ์ โอ้โหตายตายตาย มึงตุ๊ดทั้งกะโหลกเลยอ่ะ โอ้โห มึงไม่น่าเป็นพญายักษ์เลยอ่ะ
ทำไม
มึงน่าเป็นพญา กู
แล้วมันว่ายังไง
มันก็บอกว่ามันยอมรับผิด
พระอาจารย์อ่ะ
ฮะอาตมาก็เห็นดีด้ ว่าเห็นดีแล้วจึงพามาถวาย
พระอาจารย์ก็เป็นพระอาจารย์สั่งสอนศิลปะวิทยาการแก่ของฉันมาแต่น้อยจนคุ้มใหญ่เมื่อพระอาจารย์เห็นดี หม่อมฉันนี้เป็นศิษย์ขอพิจารณาเจ้าค่ะ
โอ้มึงน่าจะคิดได้นานแล้ว
จอมกษัตริย์รัฐลงกา เมื่อคราวเคราะห์พระชาตา จะถึงขาด ให้มีจิตคิดประมาทในเชิงกล เชื่อถอยความตามนุสน หรือสีแจง มิได้มีจิตคิดระแวงในกระบี่ เหตุด้วยพระจอมอสุรี มีพระชนมาน หลวงบรรลุปัจฉิมกาล 2,000 ปี จำจะถึงซึ่งชีวีตามพรหมลิขิต จึงกราบทูลพระฤาษีผู้มีฤทธิ์ว่าโปรดเกล้า
เจริญพร
โยมนี้เล่าขอรับหนุมานไว้ในพารา
ดี
จะตั้งตำแหน่งให้เป็นมหา อุปราช นิมนต์พระคุณเจ้ากลับยังอาวาสเถิดพระเจ้าข้า
ไม่เลี้ยงนะ
เดี๋ยวเลี้ยงกระแมเจ้าค่ะ
อ๋อ ไอ้ขาว
เจ้าขา
เขารับเองแล้วนะ
ขอบพระคุณพระอาจารย์จะไม่ลืมพระคุณ
ตาไปละ
นิมนต์เจ้าค่ะ หาใคร
หมอปลามาเปล่าวะ
จะไปหาเขาทำไมหมอปลาเรา
เดี๋ยวมาจับ
ไม่มาปราบสัมภเวสีอะไรวัดนี้ไม่มี
เดี๋ยวจะจับกูสึกอีก
ไทเท้าเจ้าพระนครลงกา กันองค์พระสิทธาคืนกลับลังยังกุดี ได้หนุมานคุณกระบี่นี้มาไว้ ให้ชื่นชมทรงพระทัยเป็นยิ่งนัก พระยายักษ์จึงมีพระราชปฏิสันถาน ดูก่อนกำแหงหนุมานชาญสมร เมื่อตัวเจ้าเข้ามาโยโอนก้มเกศา สวามิภักดิ์ พ่อก็มีจิตคิดนึกรักในขุนกระบี่ จะแต่งตั้งให้เจ้านี้ มี อาญาสิทธิ์ เทียบเธอเสมออินทรชิตผู้ลูกรัก ฮะเฮ้ยมโหธรเสนายักษ์อย่าชักช้า พา ลูกกูไปแต่งกายา ให้งามวิจิตร ล้วนแต่เครื่องทรงองค์อินทรชิตอสุรา จงรีบไปอย่าได้ช้า นะเสนี มโหธร รับคำเจ้าลงกามิชาทีรีบถวายบังคมลา คลานคลอยถอยออกมา ชวนหนุมานชาญสมน เข้าไปเปลี่ยนเครื่องทรงอลงกร ยังปลางใน ครั้นเสร็จสับพาหนุมานกลับ มามอบไว้ อยู่ตรงพัก จอมลงกา อาณาจักรพิสดูพลางทางดำรัสชม ว่า ลูกกู ดูงามสมทุกสิ่งสิ้น เจ้าชำนะการินคืนกลับมา พอจะมอบกรุงลงกา ให้ครอบครอง พอจะไปอยู่กับแม่สีดา เพียง2 ต่อ 2กลางสวนสี พลางพระจอมอสุรี จับพระแสงศาสตร์ลิงยาตรา นำหนุมานชาญสกาไปสู่สมรละภูมิชัย บัดนี้เสมอหายปลายเชิด โอ้ย